คลิปที่
โอ้โหเล่นก่อนเลยนะ ว่าจะหาคนมาเล่นช่วง
ไม่ต้องเล่นก่อนเดี๋ยวต้องได้ มึงจะส่งมาแบบนี้อีกนะ ดีนะช่วงแรก ที่เขาร้องไปก่อนผมเลยจำคำเขาเมื่อกี้ สวัสดีครับพ่อ มาเกือบทุกงานเลยนะพ่อกับแม่ ไม่รู้ไปเอาเงินมาจากไหนเยอะแยะ
พ่อแม่แล้วเดอะแก๊ง
ไม่รู้ไปเอาเงินจากไหนเยอะแยะมาเสียค่าของค่าบัตร
ฟอกฟอกฟอก
ไม่ พ่อทำงานมาเกือบ30 กว่าปีเงินสะสมพ่อกำลังหมดไปเรื่อยๆแล้วเนี่ย
อ๋อ
ไม่เป็นไรเพื่อลูก
อย่าให้รู้นะ2 ปีต่อจากเนี้ย ทักหานุกหาไปพ่อยืมเงินทักแสนนึงต่อชีวิต ได้เลย อย่าไปพูดงั้นพ่ออย่าไปพูดงั้นแม่อยู่ไหนแม่ เอา
นี่ไงแม่
มันไม่ชินกับการพ่อกับแม่นั่งห่างกัน แม่อย่านั่งห่างกันดิ คนมันรักกันมันต้องอยู่ด้วยกัน
อ้าว
ว่าแล้ว
เอา เอา
อะไรฮะเมื่อกี้ว่าอะไรนะฮะ
หยุดก่อน
คนรักกันต้อง
หยุดเดี๋ยว หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
ทำไมครับ
อ่ะ
เอา
เอา
อ้าว
เอา
คนรักกันเขาต้องไม่ห่างกันใช่ไหม
เอา
เออ
เดี๋ยว
ไอตองเดินมาบอกเมื่อกี้นี่ พอดีเอาเลนกล้องมาผิดยืนใกล้ๆกัน วันนี้เอาเลนมาผิดวันนี้เอาเลนมาผิด มันซูมไม่ได้อะมันต้องยืนใกล้ๆกันหน่อย
นี่ไงไอ้กล้องตัวไกลๆก็มีอยู่
ลืมเอามาทุกตัวเลยวันนี้
อ่ะ ถือว่าวันนี้ เงียบ ห่วย เจออะไรนักหนากันวะเนี่ย
ทำอะไรเกรงใจหนวดธนดลด้วยนะครับผมฮะ
แต่FC ไม่ต้องห่วงนะครับว่าผมไว้หนวดแล้วมันรกลุงลังคือผมไม่ก็จะไม่ได้ไว้ยาวขนาดนี้นะครับแต่ผมยังไม่มีเวลาตัด ผมก็จะตัดให้มันเป็นรองหวีพอให้มันมีดำๆนิดๆหน่อยๆไว้ยาวขนาดนี้ผมไม่ได้เป็นฤาษีนะครับทุกคนครับ แล้วผมกลับถึงบ้านผมอาบน้ำผมก็ส่องกระจกอยู่นะครับผมรู้ว่าตัวเองเป็นยังไงนะ บางคนเจ้านายจะตัดเจ้านายจะตัดคือเราคุยในใจไงโอ้รู้อยู่ก็ส่องกระจกอยู่
แล้วดูผลพวงอะพี่เบิร์ด
แล้วบอกให้ไว้ทั้งวงแล้วตอนนี้ผมก็เป็นโจรเลยคนเดียวเลย
เดี๋ยวผมพี่เบิร์ดเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะโกนออกแล้ว
ไม่ หนวดผมพอทน
ยังไงฮะ
อย่าปัดเป๋ได้ไหม
แล้วอยู่ข้างหลังผมทำแสกกลางไอ้คนนี้ก็บอกเหมือนปลาคาร์ฟ
ปลาคาร์ฟเชิญยิ้มมานะ ปลาคาร์ฟอ่ะแล้วถ้าปัดเป๋นี่มีคนเคยบอกว่าเหมือนอะไรไหมอ้าวมีคนเคยบอกไหม
ไม่เหมือนครับแต่จะโดนส้นตีนครับตอนนี้เขาก็ เดี๋ยวจะโดนส้นตีนครับ
อ๋อ คนคิดว่า
เป็นพวกนั้นไง
เฮ้ย ไม่เอา
ลองทำงี้ดิลองเอาโทรศัพท์สักเครื่องมาแล้วแบบ
ไม่เอา
ผมไม่ใช่คนทางนั้นนะครับผมไม่ใช่คนทางนั้นนะครับ
กลัวเดินไปแล้วโดน
ไม่อันนี้หน้าเหมือนอะไรนะครับ
มันพูดไม่ได้ครับตอนนี้มันกำลัง
แล้ว
หนัก
คนนี้หน้าเหมือนอะไรครับ
อ๋อ คุณน่าจะเคยดูนะ ตั้งแต่โตมาคุณน่าจะเคยดูเพราะเรารุ่นราวคราวเดียวเราเคยดูกันหมดเลย
นกขุนทองเหรอ
จ้อจี้
เอ้า
เจ้าของรายการจ้อจี้
ก็เคยไปออกรายการด้วยกันอยู่นี่
ฮะ
เคยไปรายการด้วยกันอยู่นี่
รายการอะไรครับ
กับใคร
พี่จิ้มชวนชื่นไง
พี่จิ้มชวนชื่นนั่นน่ะ แต่ก่อนเป็นรายการจ้อจี้
ฮะ
โอ้ยมอมแต่นักตีเฮาเนาะ
แล้วผมมองอีกอย่างหนึ่งหน้าพี่ก๊อตเหมือนปลากระเป้าเลย
เฮ้ย
น่ารักน่ารัก
น่ารักน่ารักน่ารัก
แม่งหนักกว่าปลาคาร์ฟอีกกูจะบอกให้ พูดอย่างนั้นได้ไงวะ ฮะ
เฮ้ยเดี๋ยว อยากเห็นไอ้ยิ้มว่ะ
ฮะ
อยากเห็นไอ้ยิ้ม
เอาไปมีอะไรจะบอกกับเอ๊พูดใส่ไมค์ดิ
ในฐานะเพื่อนฮะ
ในฐานะเพื่อนเลย
ในฐานะเพื่อนนะเอ มีอะไรก็ปรึกษาก็ได้เสมอ
รัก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 
รัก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 
ไอ้กับฮักน้องเสมอแหละ
ถือว่า ได้คำปลอบใจจากไปเอ๊น่าจะยิ้มได้แล้วแหละ
ยิ้มไปแล้ว
มึงพูดอย่างนี้เลย มีอะไรมึงทักมาหากูได้เสมอพูดใช่ไหม พูดเลย เป็นเพื่อนกัน
เอ๊ะ มีอะไรทุกอย่างในชีวิต ทักมาหา
อย่าช้าสิจะเล่นมุกนะ
ทักมาหาไปได้เสมอ
โอเคฮะเอ๊ะโอเคได้ประมาณเดี๋ยวเซบายเสร็จประมาณตีหนึ่งกว่าๆทักเลย
เดี๋ยววันนี้ช้าๆขออนุญาตร้องกับผลงานขออนุญาตร้องกับไปโอเรียวสักหน่อยครับ